สายตื้อเตรียมตัวกันให้พร้อม Billions EDC ผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงแห่งวงการดนตรีของไทย ที่รวมเอาคนรุ่นใหม่มาร่วมกันสร้างโปรเจกต์เตรียมทุ่มกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อสร้างประสบการณ์สุดมันครั้งแรกในประเทศไทย และพร้อมจะเปลี่ยนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นไอบิซ่าของเมืองไทย กับงานเทศกาลดนตรี Electric Daisy Carnival หรือ EDC งานเทศกาลดนตรี edm ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาสะใจกับความมันจากเวทีใหญ่ สี่ เวที ที่มาพร้อมแสงสีเสียงแบบจัดเต็มทั้งระบบในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็งานของเรานะครับ EDC Thailand นะครับเป็นปีแรกนะครับ จัด วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มกรานะครับ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ ยังไงก็งานของเรานะครับเป็นงาน EDM Music Festival นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับ Tomorrowland
ครับ
อ่ะคล้ายๆกันกับ Tomorrowland แล้วก็เราใช้เวลาในการดำเนินการเล่นที่มา สอง ปีครึ่งนะครับจนมาถึงวันนี้เราจะประกาศขายตั๋ววันที่ เจ็ด สิงหานี้นะครับเวลา เจ็ดโมงเช้า
โมงเช้าครับตามเวลาประเทศไทยครับ
นะครับที่ Event Pop แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับพร้อมกันก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในงานเราเนี่ยประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คน
ต่อวันนะฮะ
นะครับต่อวันต่อวันนะครับเพราะว่ากระแสจากเมืองจีนนี่ดีมากเลยนี่ดีมากเลยครับดีมากเลยเพราะเรามีสำนักงานใหญ่ที่เมืองจีนอีกที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ ฤดูที่เราจัดก็เป็น high season ของภูเก็ตเนาะ
ครับ
ครับส่วนผมตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมมีมีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนเกาะภูเก็ตให้เป็นอีบิซ่าของเอเชียนะครับนำทัพโดยพวกเราเองและพันธมิตรที่เห็นเมื่อกี้ครับที่เห็นเมื่อกี้ในงานทั้งหมดเมื่อกี้
ว้าว ครับ ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวฝากโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ในส่วนของ line up ศิลปินล่ะคะที่จะมาเล่นโชว์ในสามวัน
โอเค โอเคต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากว่างานเราเป็นงานที่สเกลใหญ่หน่อย line up เราก็เลยต้องใหญ่ตามก็ใช้ย้ำแย้มว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมี line up นี้ ต้องบอกงี้ไม่เคยมี line up นี้ไม่เคยมีคนเอ่อจะใช้คำว่ากล้าหรือบ้ามันคล้ายๆกันเนาะอ่ะพอๆกันครับประมาณนั้นเพื่อคนไทยแล้วราคาเพื่อคนไทย
อ่า ครับ
เพื่อคนแต่เราก็จะไม่ได้จำกัดว่าคนไทยซื้อได้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าถ้าคนไทยซื้อได้เดี๋ยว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 แบ่งชนชั้นอีก
ครับ
อ่า
ก็ต่างชาติก็ซื้อได้ด้วย
อ่า
แล้วก็ตั๋วที่บอกว่ามีจำนวนจำกัดในเฟสแรกมันไม่ได้จำกัดขนาดนั้นเรียนว่าทุกคนน่าจะซื้อทัน
อ่า
อ่า
อ่าซื้อทัน
ในส่วนของตั๋วที่บอกว่าราคาจับต้องได้ พอจะบอกราคาได้ไหมคะ
สี่พันแปดครับเมื่อกี้สี่พันแปด
เมื่อกี้ไงที่ที่แถลงข่าวไงเริ่มต้น สี่พันแปดร้อยบาทซึ่งน้องแบงค์รู้สึกไงฮะกับราคา
ครับเริ่มสี่พันแปดร้อยบาท
ถูกมากถูกมากครับผมผมไปมาหลายงานมากงานนี้ถูกที่สุด
นี้ มาทุกงานไงเออ
อ๋อเห็นอยู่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 สี่พันแปดร้อยบาทเน็ตครับสำหรับตั๋ว
เออ ได้ครับ
จี เอ เน็ตนะฮะรวมทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ วี ไอ พี เฟสแรก แปดพัน บาท
ครับผม
นะครับ
ในส่วนของจูดี้ล่ะคะ เราเองเราได้แบบว่ามีโอกาสไปดูมาแล้ว
ค่ะ
เราคาดหวังกับงานนี้แค่ไหน
เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกถูกรับเชิญไปได้ร่วมงาน
อ่า
EDC Las Vegas เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งไปเห็นกับตาเนื้อมาแล้ว
อ่า
ซึ่งตาเนื้อที่เห็นเนี่ยกล้องโน้นน็อตเอาเนี่ยก็มองหน้าเพื่อนอย่างเดียวเลยไง
ตาเนื้อ
นี่เพื่อนเรียนกันมานะเนี่ย
โอ้โห
ใช่แล้วมาเจอกันตอนนี้ก็คือต่างคนต่างแบบว่าจำกันไม่ได้คือต้องบอกกันเลยว่า เซอร์ไพรส์มากและว้าวมากสิ่งความตั้งใจที่คุณแทนเนี่ยนำมาเปิดในเมืองไทยเนี่ยมันไม่เท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยบางคนเนี่ยไปคนเดียว แล้วก็ไปหาเพื่อนข้างหน้า ไปพบคู่แต่งงานกันมาร่วมฉลองมาร่วม
อืม
anniversary งานแต่งงานกันที่นั่นเยอะมาก
อ่า
และทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองจากการแต่งตัวจากการพูดจากการที่มีเวทีมี stage หลาย stage ซึ่งถ้าคุณชอบแนวเพลงไหนไปอยู่ stage นั้น ไปอยู่ในที่ที่คุณศิลปินชื่นชอบ ไปอยู่ใน line up ที่คุณชื่นชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่พี่พูดบนทีครับน้องแบงค์ว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดแล้ว
อืม
ไม่โดยไม่ต้องสนใจใคร และทุกคนในงานเป็นเพื่อนคุณทั้งหมด และจะร่วมสนุกสนานไปกับเทศกาลเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
อ๋อในสามวันนี้เราจะมีเราจะแต่งงานบ้างปะ
อ่า
เออถ้ามีคนขอนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแต่งทั้งสามวันวันละคน
เราไปหา
เออ
เลย
อยาก
อ่ะเห็นไหมวกเข้าสู่ตัวให้ได้เห็นไหมเนี่ยมาคุยเรื่องงานด้วยครับ น้องแบงค์ครับเป็นไงบ้างครับน้องแบงค์
เอาโยนโยนเลย
โยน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 
นี่ต้องถามตัวพ่อเลยพี่แทนใช่ไหมครับน้องแบงค์เนี่ยถูกเชิญพิธีกรวันนี้เพราะว่าเป็นตัวพ่อของงานเทศกาลดนตรีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะว้าวมาก
คือคือผมมาชอบเที่ยวอยู่แล้ว ชอบฟังเพลง อี ดี เอ็ม อยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนที่เขาประกาศว่ามี อี ดี ซี Thailand อ่ะ
อ่ะ
ดีใจมากคือแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะมี
ใช่ไหม
Music Festival ระดับโลกมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
อ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าการชวนเพื่อนๆ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นโลกใหม่ที่แบบทำให้คนที่ชื่นชอบทั้งศิลปะหรือว่าดนตรีเนี่ยมีความสุขไปพร้อมๆกันที่สำคัญคือเป็นการนำเสนอเรื่องไทยซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
อ่า โอเค ครับผมถูกต้องครับ
เราจะได้เห็นแบบเวทีสไตล์ไทยๆหรือเปล่าพี่แทนอาจจะมีนะ
ถูกคนแน่นอนพี่แทนกันนิดนึงอ่ะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าดูจาก เค วี Key Visual หลักที่เราขึ้นมา
เออ
ค่ะ
หน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากที่เขาเขาเป็น Key Visual หลักของ Insomniac นะครับผู้จัด อี ดี ซี เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผมอะพยายามยัดลายกระหนกเข้าไปใช้เวลาหกเดือน
อ่า
กว่าจะได้มาทุกวันนี้ ก็เรียนว่าเรามีความมีความมีความเตรียมพร้อมที่จะเอาความเป็นไทยเข้าไปได้มากที่สุด
อ่า
นำธงตั้งแต่เรื่อง เค วี ละ
อ่า
โอเค
อืม
แบงค์อย่างนี้แบงค์จะ
ครับ
costume จัดเต็มไหมหรือว่าจะเน้นถอดเสื้ออย่างเดียว
หนูทำไมกล้าถามลูกโป๊เปื่อยที่สุดอยู่แล้วค่ะหนูเดาไม่ออกเหรอ
ยิ่งน้อยชิ้นหน่อยยิ่งดีครับผมเอ
ยังงงอยู่เลยว่า
อ
ว่าคุณแบงค์มามาเป็นพิธีกรทันไหมเห็นลังลงไอจีของโคแลนด์อยู่เลย
อ่าแต่เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวถามแทนนักข่าวได้ไหมคะขออนุญาตให้น้องแบงค์ถามเป็นภาษาอังกฤษถามว่าที่เจ้าบ่าวพี่ในงาน
ไม่ไม่ไม่ เอา เลยเหรอ
ใช่ถามเจ้าบ่าวที่ว่า
You gonna marry marry with her.
ในงานจะมี อะไรบ้างแล้วแล้วแล้วคนไทย เนี่ยจะได้มีความสุขสนานตื่นเต้นกับ
You gonna marry marry with him.
อี ดี ซี Thailand อย่างไรบ้าง
So you said that you're gonna be his future husband. Uh, <laughs> so you know, as a co-founder of E D C Thailand, do you have anything to say to all the press and everyone?
Uh, for me, I'm glad to see you guys. It's my honor, ขอบคุณครับ But I, I will try to learn Thai language. Um, I hope E D C can help, uh, not help, uh, building anything about the tourism and the economic, not only Phuket, about the Thailand. Um, Moreover, I I really appreciate my partner Ten to bring the E D C to Thai so I can join this party, and I hope you guys can join this party as well. Um, can I see you guys to Can I see you guys in Phuket? I mean, in next year, January seventeen, eighteen, nineteen.
Yeah.
We promise? Can we promise? Can we promise?
เออสัญญาได้ไหมได้เจอกันเจอแน่นอนค่ะเดี๋ยวส่งตั๋วไป
อ่าอ่า อะไรอะไรได้ไหมได้
ได้นะ
ได้ไหมได้
ไหม
ฮะ
ไหมได้ไหม
โอเค
แล้ว promise ว่าเป็น his future husband ได้ไหม
อ่าเหตุนี่คือเหตุผลที่อยากมาร่วมงานนี้ค่ะ นอกจากพี่แทนที่เป็นสนิทกันอยู่แล้วเนี่ย
Uh,
ก็คือเออเจสัน
<laughs> about, okay, about this question, I will talk to him secretly.
อ่า
Not here, not here.
นอ กรอบนอกรอบ
But by the way, thank you so much.
อ่าขอบคุณ
Thank you.
แล้วอย่างความพร้อมของสถานที่ล่ะ
มากครับ
ความพร้อมสถานที่ตอนนี้เราเราปรับสถานที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็มี main road ตรงกลางสำหรับรถบรรทุกเข้าได้เลยสถานที่พร้อมมากครับ พร้อมมากจริง ๆ
คือพี่แทนบอกว่าจริงๆคือจุคนได้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมฮะที่เคยมีมา
ครับ จริง ๆไซส์เดียวทูมอร์แลนด์เบลเยียมเลยอ่ะ พูดได้ไหมเนี่ย
ได้นี่นี่เรากะว่าประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะ
maximum
เออ
maximum ที่เรารองรับได้ณปัจจุบันนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นคนต่อวัน
ครับ
ต่อวันครับ ต่อวัน
แต่ไม่ต้องโอ้โหนะที่พี่ไปมาลาสเวกัสอ่ะคือหนึ่งแสนห้าหมื่นคนคือยังไม่ได้เต็มเลยนะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นคนยังไม่เต็ม
เออ
โทษยังไม่เต็มเลยเพราะนั้นเนี่ยสเกลเราเนี่ย
อืม
ก็เล็กแต่ก็เล็กกว่าไม่มากอ่า
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
เออเราเราเราคาดหวัง
ดึงดึงอะไรนะครับ
วิถีไทย
อ๋อครับ
ความเป็นไทย
ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะโชว์
คืออย่างนี้ครับคือคือคือในงานเนี่ยครับต้องเรียนว่ามันมีลักษณะมันคืองานวัดไฮโซ carnival
โว้
เนาะเพราะงานวัดไฮโซเนี่ย
ว
มันจะมีหลาย ๆ อย่างมากเลยนิยามง่าย ๆ เลยคืองานวัดไฮโซนะครับความวิถีไทยของเราเนี่ยคือในงานที่จำได้ไหมมันจะมี performer
จำได้ ใช่ครับ
มีคนมาแสดงมีคนเล่นกับคนเข้างานนะครับเราใช้คนไทยหมดเลย เราไม่เอาจากเมืองนอกเลย อาจจะมีลำไทยในประยุกต์เพิ่มขึ้นมาเหมือนโชว์ที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นวันนี้เราตั้งใจทำเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในงานเรา แล้วก็มีการ collab กับเอ่อกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์องค์กรหลาย ๆ องค์กร เช่นกตัญญู Tonight พูดได้เนาะอย่างเงี้ยเราส่งเสริม
อ่าฮะได้ครับ
comedy เพราะเรามีโซน up to date หาคู่กัน
อ่
อ่า
เขาก็จะไปออกเวทีแล้วก็เชิญคนมาหาคู่กันกับเราด้วยนะครับ
า โอ้เชิญเรียนเชิญคนโสดทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น เออก็ คนที่ใช้คำว่าโสดแล้วกัน
เออ
ส่วนตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้
อาจจะไม่โสดจริงก็ได้
คุณแทนค่ะเห็นว่าครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลด้วยอยากให้คุณแทนช่วยพูดถึง
ก็กำลังพูดคุยกับท่านทางรัฐบาลอยู่ครับว่าจะจะโดยโดยการอำนวยความสะดวกของของท่านเนี่ยท่านอำนวยความสะดวกอยู่แล้ว แต่ส่วนเรื่องงบประมาณเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังกำลังพูดคุยกันอยู่ครับว่าเป็นยังไง ก็ยินดีมากๆครับ รัฐบาลก็มาร่วมด้วยแน่นอนครับแต่ยังรอทาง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 กระทรวงหรือทางรัฐบาลท่านท่านตอบท่านว่ามาอยู่
คาดหวังรายได้เศรษฐกิจที่จะเข้าประเทศเท่าไหร่
โอเคต้องเรียนอย่างนี้ครับว่านี่เป็นครั้งแรกเราอย่างนี้ครับเราตั้งใจจะทำให้ให้การการทำ Music Festival ครั้งนี้ยกระดับมาตรฐานของคนไทยขึ้นไป สองก็คือว่าเรามีกระบวนการจัดเก็บ Data ผ่าน Event Pop ใน operate ใน operation phase เนี่ยเรามีการแจก wristband ก่อนล่วงหน้า แล้วเมื่อเราจะมีการเอ่อเด็กเก็บข้อมูลให้คนที่บินเข้ามาเนี่ยเราจะถามเขาว่าบินมาวันไหน จุดรับ wristband ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเราคือสนามบินภูเก็ตสนามบินสุวรรณภูมิเรารู้ flight ไป flight กลับของเขา เราจะได้รู้ว่าเขาอยู่กี่วันเขาอยู่กี่วันเราจะคำนวณ minimum spend ต่อวันได้ แล้วตัวเลขเนี้ยจะไม่หลอก มันมากหรือน้อยไม่รู้ แต่ผมบอกว่ากลุ่มเราคือกลุ่มที่ไม่หลอกใครว่ามันมากี่คนกันแน่ดังนั้นอาจจะเป็นมิติใหม่ของการนำเสนอข้อมูล เชิงลึกว่าเราสร้างเศรษฐกิจ economy impact นะครับผลกระทบในเศรษฐกิจได้เท่าไหร่จริง ๆ ไม่มั่ว อ่า นี่คือในนวัตกรรมใหม่กับ Event Pop ครับ ครับ
กับการลงทุนในครั้งนี้หมดไป
โอ้
พันกว่าล้านจริงไหม จริงไหมคะ
เอางี้เอางี้ต้องเรียนว่า พวกพี่ๆลอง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 ดูว่า bat to bat อ่ะคู่ชกโค้กกับเป๊ปซี่อ่ะ
อ่ะ
ทูมอร์แลนด์กับ EDC มันมันคู่ชกเดียวกันน่ะทูมอร์แลนด์หมดเท่าไหร่เราก็หมดเท่านั้นแหละครับ อ่า ก็เกือบพันล้าน
เป็นไงบ้างคะ เราได้มาร่วมงานแล้วเราเราเห็นแบบสเกลจากการแถลงข่าวเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือผมว่าคือเราอะเคยเห็นงานตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเรารู้สึกว่าอ่ะ first impression เลยพอเราได้ยินว่างานนี้จะมาจัดไทยแน่นอนว่าเราแบบเฮ้ยเราว้าวอยู่แล้ว และอย่างที่สองพอเราเห็นในตัวแค่งานแถลงข่าวเองที่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อเลยว่ายังไงคือจัดที่ไทยเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน
อืมพี่จ้าเราเองเราเป็นสายแฟร์เราจะเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับสามวันนี้เพราะเขาบอกว่าจะแบบให้ผสมความเป็นไทยไปด้วยอะไร
เออ
เออ
อย่าง
เออ
คือคือผมว่าเนี้ยที่จริงมันเป็นความสนุกมากกว่าที่แบบแค่ไปเสพตัวเพลง
เงี้ย
มากกว่าแค่ไปเสพ festival มันคือการสนุกของการแต่งตัว ผมว่าอันนี้ก็ต้องน่าต้องทำการบ้านกันหน่อยสักเดือนสองเดือนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดือนสองเดือนเลยเหรอ
เดือนสองเดือนบางบางบาง
ขนาดนั้นเลย
พี่ดูดิแพ้มาแล้ว
บางบางอย่างต้องใช้เวลา
แพ้มาแล้ว
ฮะแพ้แล้วพี่แพ้สามวันแพ้หมดเลย
แพ้มาแล้ว แพ้หมดเลยแพ้หมดเลย
จะมีโชว์ทำอาหารด้วยไหมคะ
ต้องเตรียม โอ้โห
ฮะ
ก็ฮะก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อาจจะอาจจะไปครับจะไป
อาจจะมีบูธอาจจะมีบูธทำไมอ่ะ
คิดว่าไม่ได้เหรอ พี่แทนทำได้ทุกอย่างเขามีพี่จูดี้แล้วมีเจมี่
เออ
อ้าว
เจมส์แล้วทำไมทำอาหารไม่ได้
อ่าโอเครับโจทย์
โอเค
อยากให้พี่แทนสุดท้ายพี่แทนฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ไปถึงไปถึงเอ่อพื้นที่จัดงานนะครับ พี่ๆคนภูเก็ตทุกท่านนะครับ ยังไงก็พวกผมขอฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยนะครับหากอาจจะอาจจะไปกระทบกระเทือนการใช้ชีวิตในประจำวันบางส่วนนิดนึงนะครับ แต่เราจะบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยครับครับผม
ชวนคนมาเที่ยวสักหน่อยชวนคนมางานเราสักหน่อย
ชวนคนมางาน
谢谢你们今天到这里，辛苦你们。然后我觉得如果你们能够来了，我就很开心。然后我希望不止泰国人可以来，我们中国人、马来西亚、新加坡就是亚洲地区的，或者是外国、美国那边、澳洲，我也想这个这个快乐，呃，分享给大家。然后我的普通话不是太好。My Mandarin is not really good. Yeah, that's why. Uh, 谢谢。呃，
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขายแบบ
ขายบัตรที่ Eventpop นะครับ Eventpop แพลตฟอร์ม Eventpop me นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มจีน หก แพลตฟอร์มหลักนะครับ ทุกแพลตฟอร์มติดตามติดตามช่องทางของเราได้ใน ไอ จี Official นะครับ edc underscore Thailand นะครับ